แรงบันดาลใจ เกิดจากการเห็นข้อเด่นข้อดีของคนอื่น แล้วเกิดพลังรู้สึกอยากเป็นให้ได้อย่างเขาบ้าง ส่วนความท้อใจ เกิดจากการรู้สึกถึงข้อด้อยข้อด่างของตนเอง และลดความมีแก่ใจอยากเป็นตนเองลง ความชื่นชมยินดี เกิดจากการเห็นข้อเด่นข้อดีของคนอื่น แล้วเกิดปิติชื่นใจราวกับเป็นตัวเขาเสียเอง ส่วนความริษยาตาร้อน เกิดจากการเห็นข้อด้อยข้อด่างของตนเอง แล้วหมั่นไส้หรือคับแค้นที่ไม่มีเท่าเขา มองเห็นเรื่องดีข้างนอก แล้วเกิดความรู้สึกดีๆที่ภายใน มูลฐานมาจากการรู้จักเห็นใจคนอื่น รู้ว่าเหตุดีอย่างไรบันดาลใจดีๆขึ้นได้ รู้ว่าเหตุร้ายแค่ไหนกดให้ใจแย่ลงแล้ว แต่มองเห็นเรื่องดีข้างนอก แล้วเกิดความรู้สึกร้ายๆที่ภายใน มูลฐานมาจากการเอาแต่สงสารตัวเอง สงสัยแต่ว่าทำไมตัวเองไม่มีอย่างนั้น สงสัยแต่ว่าทำไมตัวเองมีแค่นี้ เมื่อฝึกให้เท่าที่มี เมื่อฝึกแปรดินในมือให้เป็นทองของคนอื่น เมื่อฝึกสัมผัสรู้สึกถึงความดีใจของใครๆบ้าง ทานบารมีจะค่อยๆก่อร่างสร้างความเย็น ทำความร้อนรนกระวนกระวายให้ลดลง เลิกอยากได้อยากมีเกินตัว ไม่มัวแต่จ้องเปรียบเทียบ ข้อเสียของตนกับข้อดีของคนอื่น มีความสุขแบบที่คนขี้อิจฉาไม่รู้จัก หรืออย่างน้อยรักที่จะเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นมากขึ้นแล้ว ดังตฤณ มีนาคม 58